ของวันที่ 29 นะครับทั้ง 2 ชิ้นนี้ก็จะได้รับกันแบบฟรีๆไปเลยนะครับของโหมดทั่วไปในส่วนของเกาะสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลงไปหาในส่วนของโทเค็นนั่นเองจะส่งมาในส่วนของกล่องจดหมายนะครับเนาะสำหรับรางวัลขั้นแรกนะครับ 150,000 คนดูทุกคน 1 เพชรเท่านั้นนะครับผมจัดไปครับโอ้โห1เพชรเองทุกคนคุ้มเกิน เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีชาวกันหน้า Free Fire ที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมลืมช่อง 1998 Za เยเคมาดาฟักเกอร์กับพี่เนคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปที่ 2 แล้วนะครับในส่วนของคลิปนี้เราก็จะมาในส่วนของสรุปกิจกรรมนะครับสำหรับ Free Fire World Series 2021 นั่นเองนะครับว่าครั้งนี้มีอะไรบ้างรวมไปถึงทั้งสายฟรีและก็สายเติมนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับผมมาเพื่อการไม่เสียเวลานะครับในที่สุดนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire World Series 2021 นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละทุกคนนี่เดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตปิดกล้องนะครับผมเนาะเพื่อจะได้ดูแบบชัดเจนเลยนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับ Free Fire World Series นะครับ2021นะครับมีรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนแรกเลยสำหรับกิจกรรม Login นะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่ารางวัล Login นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเดือนที่ 5 วันที่ 29 นี้ครับมีของรางวัลที่จะมอบให้คุณ ของรางวัลมีอะไรบ้างครับชิ้นแรกที่เราจะได้ในส่วนของวันที่ 29 เดือนนี้ก็คือนี่เลยนะครับจะเป็นในส่วนของกระเป๋านั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋า FFWS หรือว่า Free Fire World Series Season 2021 นั่นเองนะครับชื่อว่าปลดปล่อยแชมเปี้ยนในตัวคุณนะครับนี่แบบนี้เลยแบบสวยๆได้กันแบบยกเซิร์ฟในวันที่ 25 นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่จะได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ สัญลักษณ์รูปปลุกพลังของแอนดูนั่นเองก็จะเข้ามาในส่วนของวันที่ 29 นะครับทั้ง 2 ชิ้นนี้ก็จะได้รับกันแบบฟรีๆไปเลยนะครับแบบยกเซิร์ฟนั่นเอง ในส่วนของรางวัลต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมเว็บกิจกรรมนะครับสำหรับเว็บกิจกรรมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับนี่กิจกรรมตัวนี้นะครับก็พี่เคยสอนเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับสามารถไปย้อนดูได้ที่คลิปเก่าเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาในส่วนของคลิปนี้นั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะครับ Pack and Win นะครับ Pack and Win ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมที่เกี่ยวกับเกมแข่งขันนั่นเองนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ 3 วันนะครับก็จะเปิดให้เล่นในส่วนของกิจกรรม Pack and Win นั่นเองนะครับทุกคนเนาะในส่วนต่อไปในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของธรรมดานะครับในชิ้นแรกก็จะเป็นในส่วนของนี้เลย จะเป็นในส่วนของ skin รถในส่วนของ Bigfoot นั่นเองสามารถรับกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสามารถเปิดรับได้แล้วนะครับทุกคนเนาะสำหรับวิธีการที่เราจะแลกนะครับเราต้องมีในส่วนของโทเค็นตัวนี้ สำหรับโทเค็นตัวนี้หาได้จากไหนนี่ตัวนี้เนี่ยสำหรับวิธีการหานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภารกิจแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจรายวันของแอนดูนั่นเองเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับภารกิจตัวนี้นะแล้วก็ภารกิจอย่างที่2นะครับผมเนาะในส่วนของวิธีการได้มาก็คือนี่เลยเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้เลย FFWS เล่นครบจบที่โทเค็นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโทเค็นบัตรผ่าน FFWS สีเหลืองนะครับนี่สำหรับวิธีการรับนะครับก็จะมีในส่วนของโรงเล่นนะครับ 4 vs 4 ตั้งแต่ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบนะครับผมในแต่ละวันนั่นเองในนี้ก็จะได้ทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกันเดี๋ยวพี่รับไปก่อนเลยนะครับนี่ 8 ชิ้นแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญสำหรับอันต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวิธีการหานะครับทาง GM บอกว่าจะมี drop นะครับตามแผนที่ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไปหรือว่า โหมด rank นั่นเองนะครับแล้วก็ 4 vs 4 drop หลังจบเกมนะครับพี่ก็ได้ลงไปเล่นเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับ เลยนะครับพี่ก็ได้ลงในส่วนของ โหมดทั่วไปในส่วนของเกาะสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลงไปหาในส่วนของโทเค็นนั่นเองชื่อว่าโทเค็นFFWS นะครับผมหรือว่าFree Fire World Series 2021 นั่นเองนะครับผมในส่วนตัวของพี่นะในส่วนของเกาะสวรรค์ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็สำหรับน้องๆนะครับหรือว่าพี่ๆคนใดนะครับผมที่มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะครับผมที่หาได้เยอะกว่านี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยว่าตรงไหนมีจำนวนกี่ชิ้นนะครับสำหรับตรงนี้นะพี่เก็บได้เกือบ10 ชิ้นเลยนะครับสำหรับเกาะแก้วอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหม มันจะ drop ตามบ้านต่างๆนานานะครับตามบริเวณพื้นที่ลองสังเกตดีๆมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย สามารถเก็บกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการเริ่ม drop กันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันแรกเลยที่เริ่ม drop นั่นเองนะก็สามารถนำไปแลกในส่วนของ skin รถบิ๊กฟุตอย่างที่พี่ได้บอกไปนั่นเองนะครับนี่ครับก็ได้มาทั้งหมดนี้เลยสำหรับ 10 โทเค็นนั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาเป็น 10 โทเค็นนะครับนี่ตามนี้เลยลงไปเล่นแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับทุกคนโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปต่อเลยนะครับผมก็บอกวิธีการหาแล้วนะครับทุกคนสำหรับเจ้าโทเค็นบัตรผ่านนั่นเองนะครับเนาะสำหรับอันต่อไปนะครับสำหรับของรางวัลอย่างที่พี่ได้บอกไปในส่วนของการแลกนะครับผมเนาะสำหรับวิธีการหาโทเค็นก็รู้กันไปที่เรียบร้อยแล้วแหละก็นี่เลยสำหรับ 20นะครับผมจะใช้แลกในส่วนของ skin รถบิ๊กฟุตนั่นเองนะครับเนาะ10เนี่ยจะใช้ในส่วนของรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็สำหรับ 10 อันที่2เนี่ยจะเป็นรูปแบนเนอร์พื้นหลังนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคูปอง Diamond Royale ด้วยนะครับจะจำกัดด้วยนะครับ1ครั้งเท่านั้นแล้วก็ในส่วนของโทเค็น ถ้วยแชมป์ FFWS 2021 นะครับตัวนี้ก็ให้แลกได้สูงสุดถึง3นะครับเนาะสำหรับปลุกพลังนะครับในส่วนของปลุกพลังนะครับต้องปลดล็อกปลุกพลังแอนดูก่อนนะครับจะสามารถแลกได้นั่นเองในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนักแข่งหญิงนะครับที่เป็นเซตนี้นะครับรวมไปทั้งเซตเลยชื่อว่า FFWS Befer Guardian นะครับผมสำหรับชุดนี้นะก็สำหรับชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อกางเกงนะครับรองเท้าแว่นตา แล้วก็หมวกนะครับแล้วก็ ใบหน้านั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับแลกกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนนี่โอเค ในส่วนของกิจกรรมตัวปลุกพลังอยู่ตรงไหนนะครับนี่เลยสำหรับปลุกพลังแอนดูนะครับผมนี่หนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของภารกิจพลังของแอนดูด้วยนะครับนี่เขาบอกว่าภารกิจรายวันนะครับจะ refresh เวลาตี 4นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเขาบอกว่าภารกิจมีอะไรบ้างในโหมด rank นะครับทั่วไปลงเล่น3เกมนะครับผมนี่ โอเคแล้วก็กดรับไปนี่ได้มาอีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่มันจะมีการอัพความคืบหน้าด้วยนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันจะน่าสะสมแบบรวมทั้งเซิร์ฟเลยนะครับไม่ใช่แค่เราคนเดียวเนาะในส่วนของภารกิจต่อไปก็คือลงในเล่นโหมด rank หรือว่าทั่วไปก็ได้ทำ damage ให้ครบ 1,000 ในโหมดใดก็ได้นั่นเองนะครับนี่ได้มาอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ AK สังหารศัตรู2ตัวด้วยกันนะครับรับไปอีกหนึ่งนะครับนี่ก็ทั้งหมดเกมนี้แล้วก็ยังจะมีในส่วนของสามารถรับในส่วนของถ้วยแชมป์ได้ด้วยนะครับเนาะโอเค จบไปนะครับผมสำหรับปลุกพลังของแอนดูเมื่อมันครบ 100นะครับก็จะเปิดปลดล็อกนั่นเองนะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้เพื่อนำมาแลกนั่นเองนะโทเค็นตัวนี้ก็ไว้ใช้แลกนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับสำหรับกิจกรรมไลฟ์ตัวนี้เลยสำหรับกิจกรรมไลฟ์ตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของวันที่ 28 แล้วก็วันที่ 30 นะครับก็ร่วมเชียร์ทีมไทยนั่นเอง เมื่อเราเชียร์เสร็จแล้วได้อะไรนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับเราเชียร์เสร็จแล้วนะครับของรางวัลก็จะมีด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าดูกันแบบฟรีๆนะครับผมสำหรับการไลฟ์สด Free Fire World Series รอบนี้นะครับของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนที่พี่หาข้อมูลมานะครับสำหรับวันที่ 30 นะครับพฤษภาคมนะครับตั้งแต่2ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับดูไลฟ์พร้อมการแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟนะครับน่าจะส่งมาในส่วนของกล่องจดหมายนะครับเนาะสำหรับรางวัลขั้นแรกนะครับ150,000 คนดูนะครับรับไปเลยในส่วนของ Diamond Royale 5 ใบนะครับแล้วก็การ์ดอัพตัวละครนะครับสีทองอีก 100 ใบแบบฟรีๆนะครับแล้วก็เมื่อครบนะครับ250,000 คนดูนะครับรับไปเลยในส่วนของตัวละครในนี้ก็จะมีตัวละครของสายเติมทั้งนั้นเลย ให้เลือกฟรีๆ1ตัวจาก 27 ตัวนะครับฟังดีๆ27 ตัวนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ครบ 300,000 คนดูนะครับรับไปเลยนะครับเขาบอกว่าเลือกไอเทมจาก1อย่างจาก 7 อย่างนั่นเองนะครับเนาะของรางวัลในนี้ก็จะมีในส่วนของทั้ง ice wall ท่าทางครับเยอะแยะมากมายรวมไปถึง skin ปืนแบบฟรีๆถาวรด้วย ในส่วนนี้นะครับก็จะเข้ามาในส่วนของวันที่ 30 นั่นเองเดี๋ยวเราจะมารอดูกันอีกทีนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้เราจะดูครบ 300,000 คนหรือเปล่านั่นเองนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เข้ามาสำหรับสายเติมเลยนะครับชื่อว่า Let's Go Lucky นะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองจัดกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตารางวงล้อให้เราหมุนนะครับเพื่อรับสิทธิ์ลดราคานั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองลดนะครับลดสูงสุดถึง1เพชร1เพชรคืออะไรก็คือหมดตารางนี้นะครับราคา1เพชรเท่านั้นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันมารับสิทธิ์ลดราคาในรอบแรกครับมาดูซิว่าจะออกเท่าไหร่ 60% นะครับทุกคน <laughs> ได้มาเป็นที่เรียบร้อย 60% นะครับเราก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับของในนี้มันจะลดไป 60% นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สามารถ refresh ฟรีได้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อในของที่เราต้องการนะครับนี่เซตนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของ Evolution 10 ใบในราคา 240 เพชรนะครับผมกดซื้อเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กดสุ่มต่อได้เลยนะครับมารับสิทธิ์ครั้งต่อไปนะครับมาดูกันต่อครับ มาโอ้โหตกแค่50เพชรเองนะครับทุกคนสำหรับ50เพชรครั้งนี้นะครับเราก็กด refresh ได้เลยนะครับถ้าของไม่ต้องการนะนี่ก็จะเอาไปในส่วนของ Diamond Royal นะครับทุกคนนี้ตามนี้เลย300เท่านั้นนะครับผมเนาะ10ใบนะครับผมลดไปครึ่ง หนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะต่อไปครับกดต่อครับรับสิทธิ์ลุ้นต่อครับมาดูกันครับว่า1เพชรจะออกหรือไม่ออกโอ้โห65เพชรเฉยเลยว่ะทุกคนโอเค65เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะกด refresh ครั้งนี้จะใช้9เพชรในการ refresh นั่นเองนะครับมาต่อไปพี่ก็จะซื้อในส่วนของบัตรสุ่ม skin ปืนนั่นเองเพราะว่าของเนี่ยที่เอามาขายนะส่วนมากพี่จะมีแล้วนะครับทุกคนโอเคกดซื้อไปครับ210เพชรนะครับผมมารับสิทธิ์ลดครั้งต่อไปครับมาดูกันต่อครับมา 1% ต้องออกแล้วครับทุกคนโอ้ย 1% ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นไง1% ทุกอย่าง1 1เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวเรากด refresh เนี่ยแบบอยากได้อะไรใน1เพชรในเนี้ยสามารถเลือกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเซตพี่แจ๊ดนะครับชุดนู้นชุดนี้ชุดนั่นนะครับถ้ายังไม่ถูกใจสามารถกด refresh ได้อีก9เพชรนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่จะหาเซตที่ถูกใจก่อนนะครับโอเคจากที่พี่ได้ดูมานะครับเท่าที่ดูนะมันก็คือจะไม่มีซ้ำนะครับในส่วนของ Diamond Royal นะครับ Evolution หรือว่าตัวสุ่ม skin ปืนจะไม่มีซ้ำเลยนะครับเนาะโอเคพี่ก็จะตัดสินใจซื้อเซตนี้แล้วกันเพราะว่าเหมือนเซตนี้พี่ยังไม่มีนะสำหรับ แพ็คชุดกรีดอัสดงนะครับผมนอกกดซื้อไปเลยนะครับทุกคน1เพชรเท่านั้นนะครับผมจัดไปครับโอ้โห1เพชรเองทุกคนคุ้มเกินประมาณนี้เลยนะครับเนาะติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้เองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย